MAXSCORE88 ที่ 1 แห่งเว็บกีฬา Online ถูกจริง จ่ายชัวร์การันตี 100%บริการรวดเร็วฉับไวภายใน 5 นาที และเปิดบริการ 24 ชั่วโมง สนใจ add ไลน์ได้เลย MAXSCORE88 ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม Saichon บริการ Gamer รับซื้อขาย ID FIFA ROV และ Narok M และรับเติมเกมของค่าย Garena บวกทันที 10% สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าไลซีทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า55กึ๋ยโดยผมคนบาพ่อปัวแล้วนะที่เป็นผู้บรรยายเก่าเมื่อนี้ผมสิมาหยังเมื่อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่กับแพ็คอันนี้เลยครับผมแพ็ค4 สเต็ปรวมปี Golden Rookie โอเคก็เป็นเลิกงามย่ำดีโดนๆที่ซิมีแพ็คราคาถึกๆมาให้เปิดมาให้รุ่นครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสของสายงบน้อยแต่อยากรวยนะครับผมโอเค4 สเต็ปนี่ราคา 18,000 FC หรือประมาณ 180 บาท4อันนี้ก็จะได้คือกันเบิดเลยครับผมแต่เพียงแค่ราคาถึงลงเรื่อยๆสเต็ปละ 1,000 FC ครับผมโอเคผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาจัดมาเปิดกันดีกว่าครับว่าสิทำเงินให้เฮาหลายป่านใดได้มาแค่4ใบคอรอนี่แหละกับแต้ม Star Point อีกจักหน่อยแต่ไว้ที่หลังครับผมเปิดการ์ดอย่างเดียวสำหรับเมื่อนี้มาเลย180 บาทขอขึ้นจาก 1,800 ล้านสิได้บ่ครับผมโอเคมีปี 18 เขียวปีที่แล้วก็ปี GR ขอเป็นปี GR ครับผม Golden Rookie โตแรกออกมาเลยโอ้โห ปารีสแซงแซงแมงว่าสั่นครับผมประเทศบราซิล CB แล้วก็เป็นมาควินยอด2ล้านเท่านั้นแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนี่มันแค่ใบแรกยังมีอีก3ใบสิแลนออกมาเป็นปี Golden Rookie รั่วๆกะตอนนี้แล้วครับผมจัดไปเลยใบที่2ครับผมเป็นจังไหน โอ้ยเอียงวะ แพ็คถึกๆนี่จะบ่ยอมให้โตดีแลนออกมาเลยแม่นบ่โอ้โตที่2ก็เอาไปดาวิดลุย1,120,000ครับผมเดี๋ยวก็รู้ว่าดีบ่ดี4สเต็ปนี่เหลืออยู่2ใบสุดท้ายแล้วครับผมโอเคจัดมาปาบเขาให้ครับจังหวะนี้สิแลนบอ GR บอโอ้โหเป็นปี GR ครับผมแต่ว่ายางออกมา CB อีกแล้วจังหวะนี้ฟิวโจนเอาไป6,800,000กับอีก 90,000โอ้คือบ่เนาะบาดเนี่ยยังบ่ถึง10ล้านอยู่ครับผมที่เปิดมาเหลืออยู่ใบสุดท้ายแล้วบ่เนี่ยต้องลุ้นกันนักๆขอเป็นโตเด็ดๆเลยเด้อใบเนี่ยโอเคเบิ่งกันเอ้าแลนครับผมมันต้องจังสี่ตัวเว180 บาทกันแลนได้ฝรั่งเศส RM เป็นผู้ใดเดมเบเร่ครับผม29,200,000ใครอยู่ครับผมใครอยู่อย่างหน่อยๆท่าน GM ก็เฮ็ดให้เราเห็นว่าแพ็คถึกๆก็สามารถมีนักเตะแลนออกมาได้ครับก็เลยถือว่าได้การอยู่โอเคสำหรับแพ็ค4สเต็ปนี่ลงทุนไปประมาณ180 บาทได้กลับขึ้นมาถึง 40M ครับผมคุ้มบ่คุ้มพ่อแม่พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าเป็นตาซื้อว่าเป็นตาจัดบ่สำหรับแพ็คนี่แต่สำหรับผมก็คิดว่าโอเคอยู่ครับ มาไปกันต่อบาเนี่ยไปอยู่กับการดองครับบัดที่นี่ดองไว้ประมาณ15มื้อก็ได้การมาหลายเติบใหญ่เลยทีเดียวผมนับรวมๆกันกับบ่ต่ำกว่า200ใบกะเอาแบบว่าดองมาเปิดเทื่อเดียวหวังรวยเลยครับผมโอเคไปเปิดกันดีกว่ามันหลายใบครับผมถ้าบ่เฝ้าเปิดมันสิบ่แล้วบ่ทั่วเป็นแต่ขนาดการเงินก็ฟาดไป100กว่าใบแล้วจังหวะนี้แจกหลายคักหลายแน่ก็แม่นเดือนนี้ละแบบว่าไพ่อ่อนเวลาเฮ็ดเคปได้เต็มๆเดือนนี้มีเงินสร้างทีมโหดๆได้เลยล่ะครับผมโอเคไปหาเปิดซุ้มเงินกันก่อนครับผมเริ่มต้นดอกแรกเป็น200,000ฮอด5ล้าน20ใบหรือว่า20ใบนั่นเองจัดไปชุดแรก2ล้าน4ครับผมสุดที่2เอาไปก่อน6ล้าน9ไปต่อกันกับอันต่อไปบาเนี่ย300,000ถึง10ล้านจังหวะแรกเป็นจังได8ล้าน แก้วแก้วมา10ใบต่อไปเป็น19ล้านแล้วและก็3ใบสุดท้ายเป็นจังไดครับผม20ล้านพอดีเป๊ะโอเคไปต่อกันกับอีก33ใบ100,000ถึง3ล้านจัดไปก่อน2ล้านและก็จัดไปดอกที่2ครับผม4ล้าน9แล้วก็ดอกที่3อีกมาจาก10ล้านกันนะ7ล้าน3ครับผมและก็สุดท้ายท้ายสุดเป็น7ล้าน8เท่านั้นครับโอเคไปต่อกันยังบ่เบิดอันนี้มีอยู่4ใบจัดมาจากบาท4ล้าน5ครับผมถือไปใบละล้านเลยทีเดียว7ใบสุดท้ายไปเนี่ยเป็นจักบาท700,000ครับโอเคไปเปิดการ์ดกันผมคัดไม่เบิ่งแต่อันที่มันยางออกมากับแลนออกมาเท่านั้นเด้อครับผมเริ่มต้นกันที่72บวกจำนวน8ใบเป็นปีที่บียางออกมาเบาๆล่องเท่าสีขาวประเทศบราซิล CDM และก็เป็นคาเซเมโล1ล้านกับอีก 90,000 โตที่เหลือสิสอดล้านให้เฮาจักโตบอเอ้าอีก1ล้านครับผมอยู่กับอเล็กซิสโตที่เหลือบอถึงล้านครับผมไปต่อกันกับชุดต่อไปเบาๆกันไปกับปีไล่ท็อป30มาเบิ่งกันเป็นจังไดยางออกมาถุงเท่ารองเท้าแดงมาเลยแมนยูฝรั่งเศสและก็ CM ปอกบาทเท่านั้นครับผมตัวนี้เอาไปอีก1ล้านกับอีก 50,000 การดองแบบนี้บ่ต้องหวังโตแพงหลายก็ได้ครับผมขอจากตัวละ3 4 5ล้านออกมารั่วๆก็สามารถเฮ็ดให้เฮารวยได้ครับโอเคไปต่อกันกับสุดต่อไปอยู่กับ75บวกปี TB จัดมา8ใบแลนออกมาจากโตกันนะเฮาบอแลนครับผมยางออกมาเบาๆอีกแล้วประเทศอุรุกวัย ST แล้วก็สิเป็นเอดิสันคาวานี่ครับผม3,740,000แบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวที่เหลือถึงล้านบ่ถึงล้านซ้ำครับผมโอเคไปต่อกันกับอันต่อไปครับผม72บวกรวมปี NHD TB TT จัดมาที่ TT อีลีครับผมแต่ว่ายางออกมาเสยคือบอแลนออกมาเนาะประเทศสเปน CAM สิเป็นตัวใดอิโกครับผมล้านกับอีก 70,000 โตที่เหลือเกินล้านให้เฮาบอ DKR เอาไปแค่ 200,000 กับพ่อจังวะเนี่ยต่อกันอีกครับ75บวก NHD TB แล้วก็ TT จัดมา TT แล่นออกมาจังหวะนี้เป็น TT ย่างออกมาครับผมโอเคเป็นจังไดฝรั่งเศสบ่แมนสเปน RM แล้วก็โจควินซานเชส2ล้านกับอีก 60,000 และต้องไปรุ่นโตที่เหลือกันต่อเถื่อมันเกินโอ้โหบ่เกินครับผมมีแต่โตถึกๆพวกที่เหลือเนี่ยโอเคไปต่อกันกับชุดต่อไปครับผม80บวก TB 7ใบแลนกันนะลูกพ่อโอ้โหเอาปีที่บีคือถุงเท้าสีเหลืองอ๋อมือประตูครับผมประเทศเอียงวุและก็เป็นโอบรักครับผม2ล้านกับอีก 70,000 โอเคโยรุ่นกันต่อคือเก่าละโอ้โหบาโลเตลลี่แค่ 700,000 เท่านั้นครับผมอ่ะโอเคไปต่อกันกับชุดต่อไป83บวกแล้วได้บาเนี่ย NHD ไหลแล้วก็ TB จังหวะนี้เป็น NHD ครับผมประเทศเยอรมนี CAM และก็เป็นเมซุตโอซิล 1,160,000 ครับโตที่เหลือเป็นจังใดบอนาถึงครับผมดิบาล่าลุงเบิกแล้วก็78บวกรวมปี TT ขอเป็นปี TT แลนแลนเอ้าแลนอีหลีครับผมโอ้โหจังสิสมพรปากอีหลีประเทศฮอลแลนด์ ST และก็สิเป็นผู้ใดลุดฟนิสเตอร์ลอยครับผม11ล้าน8แสนมันต้องจังสิตัวการดองมันก็สามารถเฮ็ดให้เฮามีเงินมีทองได้คือกันตามไปด้วยหุ้มเมลอีก4ล้าน8และก็ผู้ใดก็บ่รู้3แสนเท่านั้นครับผมโอเคชุดนี้ถือว่าเจ๋วอยู่ครับผมร่วมกันได้ถึงประมาณ15-16ล้านเลยทีเดียวชอบใจมากเลยครับผมสำหรับชุดนี้โอเคไปต่อกันกับสุดต่อไปเทือมันแลนออกมาอีกจักรอบนึงมาเด้อลูกพ่อ โอ้ ฟาดไป NHD แล้วครับผมรอบนี้เบลเยียม CAM เควินเดอะบอยอีลีครับผม2ล้านกับอีก 50,000 ครับโอ้ยคือบอกแพงๆคือชุดเมื่อกี้นี่นะเว้ยเซนาติอีก700,000 บาทโลเตลี่แกลี่เคฮิวโอ้ยจากผู้ใดแน่สร้างหัวมันครับผมไปต่อกันกับสุดต่อไปดีกว่าอยู่กับอันเก่านี่แหละมันมีหลายใบครับผมเดี๋ยวมันสิแลนออกมาให้เฮาอีกจักโตอยู่แต่ว่าบ่แมนโตนี่ครับผมเป็นปีที่บียางออกมาเบาๆอิตาลี CB แล้วก็เป็นคิเอลินี่5ล้าน จังสิก็ได้การอยู่ถึงจะยางออกมาแต่ว่าราคาถึง5ล้านแนงก็ล้านอีก900,000ต่อบ่ถึงล้านซ้ำโอเคสวยงามอยู่สุดนี่ประมาณ7ล้านครับผมไปต่อกันกับอีก30ใบที่เหลือจัดมาแลนเดอร์แลนเดอร์ โอ้โหบอแลนครับผมปีที่เอาโอ้ยบอแมนครับผมนึกว่าเป็นฟ้านได้แต่ที่ไหนได้เป็นซากิโอลามอสครับผม1,380,000เท่านั้นโตที่เหลือเป็นจังใดโอ้โหบ่น่าแพงครับเบิ่งจากหน้าตาซุ้มนี้แล้วโอเคไปอยู่กับ83บวกปีไลท์แล้วก็ปี NHD ใบเนี่ย3ใบมาแลนออกมากันนะบอแลนซ้ำครับผมปี NHD อีกต่างหากอุรุกวัย ST แล้วก็เป็นเอาลุยซัวเรสครับผม2ล้านกับอีก 30,000 มาเบิ่งโตที่เหลือกันโอ้ย 400,000 เท่านั้นครับผมบ่ได้เรื่องเลยไปต่อกัน80บวกจำนวน40ใบโอ้รวม TT อีกต่างหากมันต้องมี TT แลนออกมาให้เฮาจักโตแล้วครับผมจัดไปเลยสุดแหลกแลนออกมาเลยลูกพ่อแลนบ่แลนครับผมบ่แลนเลยย่างแบบขี่ขั้นๆนี่แหละประเทศเยอรมัน ST แล้วก็เป็น มาริโอโกเมส2ล้านกับอีก50,000โอเคโตที่เหลือเป็นจังใดโอ้จักมันยังดอกก็บ่เกินล้านมาจาก4-5โตนะเว้ยโอเคไปต่อกันครับผมมีอยู่หลายใบอยู่38ใบที่เหลือจัดไปสุดที่2เป็นจังใดโอ้โห น่าเสียดายสีแลนกับบอแลนเยอรมันอีกแล้วโอ้ยส่วนนี้เป็นอย่างกับเยอรมันเนาะกูโดกันครับผม2ล้านกับอีก20,000โตที่เหลือเป็นโอ้โหเบนเยดเดอร์บ่ได้ความอีกแล้วซุ่มโตที่เหลือเนี่ยแต่ว่ายังเหลืออีก28ใบจัดมาจังหวะนี้จวดจวดโจบ่จวดเสยมาฝรั่งเศสเอ้ยบ่แม่นสเปนเอสที่แล้วก็เป็นเดโก้คอตต้า3,140,000อ่ะโตที่เหลือมาเบนนาเทีย2ล้านจังซีแน่สุดยอดสุดยอดโอ้แนงก็ลั่น900,000นะครับผมแต่สุดนี้ก็ได้การอยู่ประมาณ6ล้านครับไปต่อกันอีก18ใบจัดมาจัดมาจัดอุ้ยแล่นแล้วครับผมแล่นอีกแล้วแล่นอีกแล้วโตที่2แล้วจังหวะนี้ประเทศเบล CF แล้วก็สิเป็นแกเล็ตเบล13,600,000มาอีกแล้วมาอีกแล้วโตหนึ่งถือว่าแจ๋วถือว่าแจ๋วได้การขนาดโตที่เหลือเบอร์ดาโดซินวาฟาดไปอีก1ล้านแล้วก็เอ็นซองซี่จากบาท300,000เท่านั้นครับผมโอเคสุดนี้กับว่าธรรมดาฟาดไปประมาณ 16-17 ล้านเลยทีเดียวไปต่อกันกับอันต่อไปบะเนี่ย80บวกรวมปีที6ใบที่แลนแลนแลนโอ้โหบอแลนแล้วก็เป็น NHD ประเทศอังกฤษผู้ใดเนาะ เดวิดซีแมนครับผม1,200,000กับอีก10,000แล้วโตที่เหลือเกินไม่จากโตเนี่ยอเล็กเตเยสอีก1ล้านแล้วก็คาร์ลอสเตเวสอีก1ล้านครับผมแล้วก็อิโก้อีกโอ้ย400,000เท่านั้นครับโอเคเจ้าอยู่สุดนี้ก็ได้มา83บวกรวมที่11ใบจัดไปจังหวะนี้จวดจวดโอ้ จังมันยังของสู ถ้ามันขี่ข้าแลนข้างนอกเป็นนักฟุตบอลแนวใดว่าบรู้จักแลนออกมาโอ้แต่ว่ากระไดกล่องเตะอยู่ได้4ล้านครับผมได้การอยู่โตที่เหลือเป็นกูโดกันอีก2ล้านแล้วก็ปีแลนอีกจักบาท800,000ครับผมโอเคอยู่มีแต่ตัวละ700,000 800,000อยู่ชุดนี้บ่ต่ำกว่า 7-8 ล้านครับผมอ่ะใบเดียวใบสุดท้าย83บวกรวมปีทีเอ้าเล่นครับผมปีที่อีกตั้งหากจังหวะนี้ฝรั่งเศส CF หน้ามนๆแบบนี้ต้องเป็นวีเอล่าครับผม40,600,000โอ้โหการ์ดดองนะเนี่ยอย่าไปหาดูถูกมันการ์ดดองนี่ละเสียให้เฮารวยเสียให้เฮาหมานนะจังหวะนี้ก็จัดไปอยู่กับวีเอล่า40,600,000ครับผมแต่ว่าการ์ดเฮายังบ่เบิด83บวกรวมทีอีก6ไปจังหวะนี้เป็นยังไงเป็น NHD ย่างออกมาเบาๆโอ้โหอาร์เจนตินา CAM แบบนี้มาลาโดน่าตัวเดียวเลย1,230,000ครับผมมาอีกจักโต2โตเนี่ยอิโก้ฟาดไปอีก1ล้านแล้วก็โอ้บ่ถึงล้านครับผมไปต่อกันบาในเฮา85บวกกองหน้ารวม TT ขอเป็นกองหน้าปี TT แล่นออกมาจังหวะนี้อย่างเบาๆครับ อาร์เจนตินาอีกแล้ว ST รอบนี้เป็นฮิกวนอิม9,370,000ครับผมอีกนิดเดียวแลนได้เนี่ยค่าพลัง90ขาดอยู่700,000วสันแลนออกมาเลยจังหวะนี้ก็สวยงามอยู่ครับผมโอเค83บวก TT เพียวเพียว10ใบจังหวะนี้แลนเด้อรูปพอเอ้าแลนอีกแล้วแลนอีกแล้ว4โตแล้วครับผมจังหวะนี้คือส่งหมานแท้เนาะประเทศอิตาลี ST เป็นผู้ใดวิเอรี่ครับผม11ล้าน9แสนแจ๋ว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 โตที่เหลือมันต้องเกินมาอีกละจังหวะนี้อิโก้เอาไป1ล้านแล้วก็ลาวสันอีก1ล้านแล้วก็ขายวอลเกอร์อีกจักบาท9แสนเท่านั้นเว้ยโอ้โหแต่ว่าสุดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะประมาณ15ล้านครับผมปีที่รัวๆเลยมาต่อกันบัดเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผมเก็บการ์ดดีๆไว้เปิดสุดท้าย top 100ปี TT จัดไปจังหวัดนี้ใบเดียวคอรอเป็นจังได บอลเลียนเซเวอุตสารุ่นอยู่ต้องบักโดนเยอรมัน CM แล้วก็กูโดกันอีกแล้วครับผมโอ้บ่แม่นได้4-5โตแล้วบ่โตเนี่ยแต่ก็ไข่อยู่ครับ2ล้านกับอีก 20,000 ครับผมไปต่อกันบัดเนี่ย85บวกรวม TT ขอ TT นั่นละแล้วก็แล่นออกมานั่นละโอเคจัดไป NHD ย่างออกมาเป็นจังใดล่ะจังหวะนี้ฝรั่งเศส CB แล้วก็เป็นโลลองบอง1,190,000ห่วยห่วยห่วยอุตส่าห์เก็บไว้เปิดช่วงท้ายๆคือได้มาตะโตคอรอแคแลเถอะเนาะโอเคใบสุดท้ายของเฮาแล้วครับผมบาเนี่ย top 30 ปี TT ไฮไลท์ผมมั่นใจว่ามันต้องแลนก็เลยเก็บไว้เปิดใบสุดท้ายครับผมเป็นจังใดเอาแลนอีหลีสุดยอดเลยจังหวะนี้เบอร์9อุลุกวัยแล้วก็ ST แล้วก็สิเป็นลุยซัวเรสจักบาท11,500,000คือว่าแพงกว่านี้นะเว้ยแต่ว่าซ้ำนี่ก็อุ่นใจแล้วครับผมสำหรับการดองของเฮาในคลิปมื้อนี้ร่วมกันทั้งเบิดได้ไปบ่หน่อยเลยทั้งการเงินการซุ่มเงินและก็นักเตะที่เฮาเปิดได้มื้อนี้ทำกำไรให้เฮาไปถึง250ล้านครับผมกระจัดว่าจำกระจัดว่าคุ้มเลยทีเดียวสมกับที่ดองไว้อยู่ครับผมโอเคก็ต้องจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำด้วยครับผมสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภครับแล้วถ้าไปอยากได้การดองมาเปิดแบบนี้แต่ว่าบ่มีเวลาเล่นบ่มีเวลาอ่อนกลับมาทางนี้เลย ฟีฟ่า5กึ๋ยมีบริการออนเวลาทำ quest ทำภารกิจประจำวันของ FIFA Online 4 on ครบ quest ครบภารกิจประจำวันครบได้รับของทุกชิ้นสนใจติดต่อทางแฟนเพจฟีฟ่า5กึ๋ยได้เลยครับผม
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.